อัปเดตล่าสุดเซิร์ฟ Baphomet เซิร์ฟหลักมีอะไรบ้างไปดูกัน สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม วันนี้เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตนะครับของเซิร์ฟเวอร์หลัก Baphomet บ้างว่าจะมีอะไรบ้างประจำสัปดาห์ และอันดับแรกนะครับ ข้อที่ 1 Daily Login ประจำเดือนพฤษภาง่ายๆทุกวันที่ 5 10 15 20 นะครับเพื่อนๆจะได้รับเหรียญตามนี้ซึ่งรวมสูงสุดเหรียญ login อยู่ที่ 200 เหรียญถูกไหมครับ เมื่อเราเอาเหรียญไปที่ Item Mall อันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้แล้ว สามารถ warp ไปได้ทุกมุมเมือง NPC Item Mall warp เข้าไปเลยนะฮะแว่นดำพอเราเข้าไปแล้วนะครับ เราสามารถแลกได้รอบนี้เป็นอะไรครับ รอบนี้เป็นเจ้าตัวFancy Phantom Mask
Lucky Coin ซีซั่น3เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง 3 สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
แล้วก็อื่นๆก็คล้ายๆเดิมนะ ใครที่สนใจจะแลกก็อย่าลืมไปแลกนะครับ รู้สึกเหรียญ login อันเก่ายังไม่หมดเลยนะ เพื่อนๆเอาไปแลกได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่คิดว่าดวงดีนำเหรียญ login 1เหรียญนะ บวกเงิน 1M ไปแลกสุ่มได้เจ้าตัวกาชาปองตัวนี้ ถ้าเราแลกถามว่าได้อะไรบ้างตามนี้เลยฮะ มีโอกาสได้ not for sale นะครับ พวกข้างบนเลยถือว่าดีเลยดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Official Cap แล้วก็มีเจ้าตัวประดับ double skill double เพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นไป ก็ถือว่าดี ต่อไปข้อที่ 2 มา ข้อที่ 2 คือเรื่องของเจ้าตัว Triple Experience Monster เจ้าตัวนี้ก็คือการคูณ 3 ให้กับ EXP แล้วก็ Job ของ Monster นั่นเองนะครับ มีแบบไหนบ้างไปดูกันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนจนถึง 5 มิถุนายน ไล่ไปดูนะ ตัวนี้ก็จะมี Gifted Dungeon ทั้งหมด เจ้าตัว Jubilost ทั้งหมด แล้วก็เจ้าตัว Nameless ทั้งหมดเลยนะครับ บอกเลยว่า EXP เนี่ยระดับหลายหมื่นจนถึงแสนไปเลยทีเดียวนะฮะ ยังไม่รวมกดคูณกดอะไรก็ว่าไปเนาะ ต่อไปข้อที่ 4 ครับผม มีการอัปเดตเจ้าตัว Pet Catcher เข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะ เพื่อนๆไปดูเอานะครับ ใครสนใจอะไร ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมตัวสุดท้ายนี่มันจะอัปเดตเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ นี่ตัวนี้นะครับ ก็เพิ่ม Max HP นู่นนี่นั่นแล้วก็ลด delay เนาะ ใครสนใจก็ลองดูนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายฮะเป็นกิจกรรมเรื่องของ Guild War ต่อสู้ห้ำหั่นนะครับ เปิดบ้านใหม่ Payon Castle นะฮะเพื่อนๆสนใจก็ลองไปดูกัน ถ้าเกิดเป็นสาย Guild War เนาะ และก็นี่ก็คือข่าวล่าแมลงนะครับ การอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์ Baphomet แบบคร่าวๆ โดยที่ไม่ต้องกินข้าว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจ คอมเมนต์กำลังใจกันด้วยนะครับ โอกาสหน้าจะได้มาทำคลิปสรุปสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเนาะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะให้ช่องนี้อยู่ต่อไปได้นะครับ เพียงท่านกดถูกใจก็เพียงพอแล้ว หรือถ้าดีกว่านั้นใครที่พอจะมีกำลังทรัพย์วันละบาทนะครับ ก็ร่วมสมัครสมาชิกช่องนี้ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอทุกคนโชคดีครับ